โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องชาวสองล้อทุกคนนะครับ เจอกันเหมือนเดิม ชุดเดิม มุมเดิม เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ่ายวันเดียวกันนะครับผม โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็เหมือนเดิมนะครับ จะมารีวิวหมวก กันน็อก ใบแรกของผมนะครับ ที่ ซื้อแท้ เนาะ เพราะแต่ก่อนเนี่ยผม เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีความรู้เรื่องหมวก ก็เลยซื้อแบบว่า แต่ก่อนมันจะมีหมวกรุ่นหนึ่งขอไม่เอ่ยชื่อละกัน เป็นหมวก ก๊อปทรง AGV นะครับ เพื่อนๆน่าจะ รู้จักกัน มันไม่เชิงเป็นหมวกก๊อปหรอก มันก็มียี่ห้อของมันอยู่นะ แต่แค่ มันเป็น ลายของ AGV อ่ะ ตัวคาร์บอนอ่ะ 46 Pista อะไรพวกนั้นอ่ะ 46 Project อ่ะ เพื่อน ผมพูดแค่นี้เพื่อนๆน่าจะเดาออกกันเนาะ โอเค ซึ่งแบบแต่ก่อนก็แบบว่า อยากเท่เนาะ เลยซื้อมา โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยหรือว่า อะไรยังไงเนาะ ซึ่งในยุคแต่ก่อนของผมอะ ไอหมวกรุ่นนั้นนะคือมันไม่ได้มาตรฐานนะครับ แต่เนี้ยเขามีมาตรฐานแล้ว โอเค อันนั้นเข้าใจได้นะครับ โอเค เดี๋ยวออกทะเลเกินไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า อันนี้จะเป็นหมวก ลายอะไร ส่วนยี่ห้อเพื่อนๆก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับ จะเป็น KYT นะครับ เป็นหมวกอะไร หมวกจากแบรนด์อะไร อิตาลีหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ผมยังศึกษาข้อมูลได้ไม่ครบถ้วนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในกันดีกว่า แดงโหเป็นไง สวยไหม เป็นหมวก KYT NFR นะครับผม เป็นลาย บล็อก ปากี้หรือบล็อกเบเกอร์สักอย่างนะผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน นะครับ เป็นลายนักแข่งอีกเช่นเคยนะครับ จริงๆอ่ะที่ผมเลือกซื้อหมวกใบนี้มาเพราะว่าหนึ่งเลยมันสวย นะครับ เป็นหมวกใบแรกของผมเนาะแล้วมันสวย ซึ่งผมก็มารู้ทีหลังว่ามันคือลายนักแข่งคนหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าฟังก์ชันมันมีอะไรบ้างเนาะ ก็หมวกใบนี้ผมใช้งานมาประมาณ 3 ปี นะครับ มันก็มีแบบว่า นวมแตกนวมอะไรบ้างเป็นธรรมดา แต่ถือว่าน้อยมากนะครับ มันเหมือนเป็น มันลั่นๆอ่ะ มันแตกเหมือนมะม่วงอ่ะ หรือว่ามะม่วงฟ้าลั่นอ่ะ มันลั่น <laughs> โอเค ก็ ของเดิมชิลเอามาชิลกันดีกว่า ชิลตัวนี้มันเหมือนเป็นประหลอดนะ แต่จริงๆมันเป็นเคลียร์ใสนะครับเพื่อนเห็นปะ แล้วก็ ตัวนี้จะมีแว่นด้านใน เห็นนะ มันจะมีแว่นด้านในด้วยนะครับ ซึ่ง เหมือนที่ผมเคยอ่านดูมันจะเป็น เขาเรียกหมวกทรงทัวริง นะครับ เพราะว่ามันมีแว่น เป็น sport touring เนาะ ส่วนน้ำหนักจำได้ว่าตัวนี้มันหนักประมาณ 1,400 1,500 นี่แหละ แม่งโคตรหนัก เอ้ยไม่ถึงกับโคตรหนักใช้คำพูดผิด หนักพอประมาณเนาะ เพราะมันมีหมวกใบอื่นที่ ดีกว่านี้แล้วก็หนักกว่านี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้สี ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็น หรือว่าใครที่เคยจับตัวจริงมา ถ้าสังเกตสีมันจะเป็น สีเงา แล้วก็มีมุก นะครับ เป็น glossy glossy หน่อย ซึ่ง จริงๆผมชอบมากเลยนะ หมวกเงา แต่ทำไมไม่รู้ HJC แม่งซื้อสีด้านเว้ย <laughs> โอเค ไอ้พวกการหลุมหวนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เปื่อยยุ่ยตามกาลเวลานะครับ ตัววัสดุที่ทำหมวกตอนนี้มันเป็นไฟเบอร์กลาส pure นะครับ ไม่มีส่วนผสมของคาร์บอนใดๆทั้งสิ้น มันเลยแบบทำให้มันดู คำว่าหนักแน่นดีกว่า มันหนักแล้วมันแน่นนะครับ แล้วก็ ตัววิธีการถอดชิลนะครับ ตัวนี้ก็ มันจะมีสลักด้านข้างให้เราดึง นี้เห็นนะ มันจะใช้แรงหน่อยอ่ะ ไม่ง้างชิลตัวนี้ทีไรเจ็บอย่างนี้ที ใช่ป่าวะเนี่ย โอเค ใช้แรงหน่อยนะเพื่อนนะ แกะง่ายละเห็นไหม ตัวสลักก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ แต่มันจะเป็นให้ดึงตรงเนี้ย เห็นนะเดี๋ยวผมชี้เนี่ยดึงออกมา มันจะเป็นสปริง นะครับ ส่วนนวม ถอดได้เหมือนกันเลยกับ HJC 3 ชิ้นนะครับ ก็คือ 1 2 แก้ม2ข้างแล้วก็หัว นะครับ มันจะเป็น ไอตัว HJC มันจะเป็นเป๊กเนาะไอตัวนี้มันจะเป็นเหมือนตีนตุ๊กแกแควกๆอ่ะ หมายถึงในส่วนตรงหัวนะ ส่วนไอตรงนวมข้างๆก็เป็นเป๊กเหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่องลมจะมี ผมลืมแล้วว่าไม่ได้ใช้นานมาก มี 1 2 ตรงหัวเป็น อันนี้เป็นสไลด์นะครับ 1 2 3 ก็คือตรงปากนะครับ สไลด์ขึ้นสไลด์ลง นะครับ แล้วก็ถามว่าลมออกช่องไหนบ้าง ออกข้างหลังนะครับ 2 รูเห็นปะ อยู่ใต้สปอยเลอร์นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมไอ้เงินเงินเนี่ย โอเค แล้วก็ตัว รีวิวอะไรต่อดีตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรไม่รู้ เนี่ยตัวเหมือนเอาไว้กันฝ้าด้วยนะเดี๋ยวมัน สามารถถอดได้นะครับ แล้วก็ยกสูงขึ้นมา อันเนี้ยจะเป็นระดับต่ำนะครับ แล้วเดี๋ยวผมยกให้ดู นะมันก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนึงอะ ไม่รู้อันนี้มันเป็นฟังก์ชันของมันหรือว่าผม มโนไปเองนะ แต่ว่ามันใช้งานได้ดีนะ สำหรับแบบพวกหน้าหนาวอะไรเงี้ย ใช้แทนการฝ้าได้ในระดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็แว่นด้านในรีวิวไปยังวะรีวิวละแว่นวิธีเปิดแว่นด้านในมันจะมีฝั่งอันนี้ทางซ้ายมือ เป็นให้ลูดขึ้นลูดลงนี่แว่นมันก็จะเปิดปิดเปิดปิด นะครับ ตัวนี้มีช่องเว้าหูฟังให้เรียบร้อยนะครับ ด้านในเนาะ มันจะดึงจุกอันนี้ออกมานะครับ ถ้ามีลำโพงเนาะ ถ้าไม่มีก็เอาใส่กลับคืนเข้าไปนะครับ ขาดอะไรอีกอะเรื่องรีวิว อ๋อในกล่องมีแถมอะไรมาบ้างเดี๋ยวไปดูกัน ในกล่องจริงๆของ KYT ไม่มีแถมอะไรมาเลยนะ ชิลก็ไม่แถม ชิลก็ของเดิมให้เป็นชิลใสมานะครับ ซึ่งก็ผ่านการใช้งานมาแล้วล่ะแต่ก่อนผมใช้ชิลใสเป็นว่าเล่นเลย ไม่คิดจะซื้อชิลดำเพราะว่า มันมีแว่น2ชั้นน่ะ แล้วก็มีสมุดคู่มือ ยังอยู่ในซองอยู่เลย ไม่ได้ใช้ จริงๆแล้วก็มันก็มีกันฝ้ามาให้ด้วย แต่ว่าผมทำหายไปแล้ว หรือทิ้งไปแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็มีพวกสติกเกอร์นะครับ ส่วน อันเนี้ยผม ซื้อมาเพิ่มนะครับ เป็นชิล กึ่งประหลอดนะ มันกรองแสงอะอันเนี้ย ผมซื้อมาครั้งแรกประทับใจเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าเพื่อนๆมองเนี้ย มันจะเหมือนกับว่า มันเป็นชิล ประหลอดใช่ปะแต่ถ้ามองกลับอีกด้านหนึ่งอะ ทำไมมันยังเป็นประหลอดวะ คือในแบบสายตาผมอะเวลาขับกลางแดดอะ แทบไม่ต้องใช้ แว่นชั้นที่2เลย ดีมาก และกรองแสงดีมากเลย เป็นชิลจากจีนที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่ามาก ราคาไม่กี่ตังค์ 300-400 ประกอบชิลกลับเข้าไปที่เดิมก่อน ประกอบชิลก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมาก ง้างเหมือนเดิม ง้างกันจนนิ้วแหก แล้วก็ ขาดอะไรอีกวะ ลืมแล้วเนี่ย ก็ที่เอาตัวนี้มารีวิวเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ปล่อยให้เพื่อนรักของผมแล้วนะครับ เพราะว่าหมวกตัวเนี้ย มันไม่ได้ใช้แล้ว ผมจะไปซื้อตัวใหม่ กำลังแบบ ปั้นงบซื้อตัว อะไร RX 7V Evo นะครับ ลาย ฮากะเรนโบว์นะครับ เป็นลายที่อยากได้มานานมาก แล้วก็ชิลมันล็อกได้นะเพื่อนนะ เห็นปะ เนี่ยมันจะมีเขียวล็อกของมันอยู่ ก็คือพอเปิดชิลลงแล้วก็ กึบแน่เป็นไง โคตรดี แล้วก็ใน ในกล่องเขาจะแถมนี่มาด้วยผ้าคลุม เอ้ยไม่ใช่ผ้าคลุม ถุงใส่หมวก ซึ่งผมมองว่าดีมากๆ ผมมองว่ามันรู้สึกดีกว่า HJC อ่ะ ไม่รู้นะ ข้างในมันเป็นเหมือนแบบผ้าสักหลาดหรือกำมะหยี่อ่ะ มันดูแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ดูพรีเมียมอ่ะ นะ แบบเหมือนได้เชื้อสายอิตาลีมา ถึงแม้มันจะเป็นแบบ ราคาถูกอะนะ ถ้า พูดถึงเรื่องราคา ไอตัวนี้ตอนนั้นผมซื้อมา ราคาเท่าไหร่วะ 4,200 บาทนะครับผม ตอนมันเปิดตัวแรกๆนะ จริงๆยังไม่ได้ตั้งใจซื้อตัวนี้ ตั้งใจซื้อลายมาริโอนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่ามาริโอเป็นยังไง แต่ว่าตอนนั้นน่ะมาริโอของหมด เพราะว่าคนน่าจะซื้อเยอะ นะครับ ก็เลยแบบว่า เอ้ย เหลือ ใบเนี้ย ใบสุดท้ายมั้งไซส์ L นะครับ หมวกทั้งสองใบผมใช้ไซส์ L นะ ก็เลยได้มา แล้วพอรู้สึกว่าใช้ไปใช้มาก็ โอเค อ๋อ เรื่องเสียงลม ตอนนี้ สำหรับผมถือว่าเงียบ นะครับ ต่อให้เปิด เขาเรียกนะ รูรับลมอะหมดอะ ก็เงียบ เงียบกว่า HJC นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้า จะมาเทียบ ให้ฟังกันว่า เอ้ย จะมาเทียบให้ดูกันว่า ระหว่างหมวก HJC Alpha 11 แล้วก็ ตัว KYT เนี่ย ผมชอบตัวไหนมากกว่ากัน แล้วแบบ ถ้าจะใช้ในชีวิตประจำวัน ผมจะเลือกตัวไหนนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย